กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านครับ ครับพบเจอกันเสาร์ของวันที่14ครับมื้อนี้วันพฤหัสเสาร์ของวันที่14ตอนนี้ก็ใกล้สว่างแล้วนะครับใกล้จะตี 5แล้วนะครับตี 4กว่าๆมาพบมาเจอกันกับแอดวิไลครับคือเขาเหมือนเดิม ครับถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับวันที่14แล้วนะครับ กลับมาในคลิปนี้เสาร์นี้เสาร์วันพฤหัสนะครับก็ขอให้เป็นเสาร์ที่สดใส ขอให้เป็นเสาร์ที่ราบรื่นในหน้าที่การงานของ FC ทุกคนนะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันนะครับ FC ก็รอคอยตอนนี้ เดี๋ยวแอดวิไลนะครับจะสรุปอันดับ1ถึงอันดับ5ให้ดูเหมือนเดิมนะครับงวดนี้ได้คือเก่าเหมือนเดิม แต่เสาร์นี้นะครับ แอดวิไลมีตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดบนคนนอนนามาฝากนะครับเป็นชุดบน นะครับหลังจากเขาปล่อยชุด ดับล่างคนนอนนานะครับไปแล้ว คนนอนนากับคนนอนทุ่งนี่จะเป็นคนละคนกันนะครับ FC เป็นคนละสูตรไม่เกี่ยวกัน เป็นคนละเจ้านะครับ คนนอนทุ่งก็ตั้งหากคนนอนนาก็ตั้งหากนะครับ แจ้งให้ FC ได้เข้าใจ เดี๋ยว FC จะสับสนนะครับ แต่นี้นะครับเป็นคนนอนนานะครับเป็นชุดบน นะครับหลังจาก ดับล่างของคนนอนนาปล่อยไปแล้วเอาอยู่นะครับสำหรับดับล่างคนนอนนา งวดที่ผ่านมานะครับเอาอยู่ นี่คือกาแฟนะครับ <coughs> ตื่นขึ้นมาต้องจิบกาแฟจิบน้ำอุ่นซะก่อน <laughs> ตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ก็บ่รู้ว่ากินเพียหยังดอกครับ FC กาแฟกระไดแอดไปได้ก็งงตัวเจ้าของ คือกันจะกินเพียอีหยังบ่รู้คือกัน ครับชุดบนคนนอนนานะครับจะเป็นบนอย่างเดียวนะครับเสาร์นี้มาพบมาเจอกัน ก่อนจะไปทำธุระปะปังนะครับ ครับช่วงนี้ก็ถือว่า <coughs> เข้าสู่โค้งสุดท้าย นะครับเรื่องยอดการติดตามนะครับมื้อนี้ แอดวิไลกะจะบอกให้ FC ฟังกะบ่ได้ ซีเรียสปานใดดอกนะครับเพราะว่า ยอดวิวที่ติดตามก็น้อยลงนะครับเพราะว่า แอดวิไลมาคิดเบิ่งนะครับส่วนใหญ่ รู้ว่า FC เพิ่นไปเบิ่งทางเพจบ่ทาง คลิปสั้นคลิปเลี้ยวบ่เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมีเพจนะครับลงในเพจในหยัง ใส่เวลา หน่อยๆนาทีนะครับ สงสัยเพิ่นจะไปเบิ่งทางนั้นติดตามนั่นยอดวิวก็ ถือว่าทางช่องเฮายอดวิวลดลงหลายนะครับ <coughs> ยอดวิวลดลงหลาย <coughs> ครับก็บ่ว่ากันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางช่องวิไลให้โชคนะครับ แอดวิไลยังบ่ได้สร้างเพจเด้อครับยังบ่ทันได้สร้างเพจ จะมีให้ชมเฉพาะทางช่อง YouTube แค่นี้นะครับ ก็มีนะครับที่พวกเพจปลอมนะครับเพิ่น เอาง่ายก็คือเอาคลิปของเฮาไปลง นะครับ ถ้าจะเห็นเสียงแอดวิไลบอกแวะๆอยู่นะครับ ก็จะดูดไปลงนะครับ <coughs> ก็ ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านพิจารณาเอานะครับ บนอย่างเดียวนะครับคนนอนนา เดี๋ยวให้แอดวิไลเช็คเบื้องก่อนนะครับมือนี้นะครับ เรื่องอันดับ1ถึงอันดับ5ได้กันแน่นอน เช็คเบื้องก่อนว่างวดนี้ตัวใดจะมาชนอันดับ1 2 3 4 5นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะ <coughs> เช็คอันดับก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา นำเสนอให้ FC ทางช่องได้ติดตามกัน ครับบ่ว่ากันนะครับถึงจะเป็นยอดติดตามยอดวิวหน่อยนะครับก็ ลงให้ FC ได้เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิมเฮา แอดวีได้บ่ได้ซีเรียสให้จุดนั้นนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับบ่ว่ากัน ก็คือเป้าหมายหลักๆก็คือ แอดวีไลก็บ่ได้ถือว่าเอายอดเอาหยังหลายนะครับไปเรื่อยๆขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ ติดตามกับพ่อแล้วนะครับ มาเบิ่งกันนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ชุดบนอย่างเดียวคนนอนนา วิ่งครับ วิ่ง6กับ1ครับ เป็นบนอย่างเดียวเด้อครับ มีแค่หาคู่นะครับ FC เริ่มจาก60 61 81 90 98ชุดสุดท้ายครับนี่แค่นี้นะครับ นี่คือ แนวทางชุดบนอย่างเดียวคนนอนนานะครับ ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีบนนะครับ เขียนย้ำอีกยัน FC เบิ่งว่าคักนะครับบน วิ่ง6กับ1นะครับ6กับ1นะครับ60โอ้เสียงฝ่าห้องนะครับ FC เหมือนฝนจะตกหรือเปล่านะครับตอนนี้ ฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องนะครับอยู่ทางด้านทิศ ตะวันออกอำเภอสว่างแดนดินทางตำบลหนองหลวงนะครับ เสียงฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมอยู่ใกล้ๆนี่ครับ วิ่ง6กับ1ครับบนอย่างเดียวเด้อครับคนนอนนานะครับ60 61 81 90 98ครับ คนนอนนานะครับวงกลมมาให้แค่2คู่ นะครับวงกลมให้แค่2คู่ คือ61ครับ แล้วก็81สรุปนะครับ ถือว่าสรุปให้เลยนะครับ สรุปวันที่ครับมื้อนี้วันที่14วันพฤหัสนะครับ สรุปวันที่14 68เรียบร้อยนะครับฝากแชร์ไปนะครับ FC ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ ให้กำลังแรงใจคนนอนหน้านำ คลิปนี้จากลากันไปคลิปต่อไปเป็นของสำนักไหนรอติดตามกัน สวัสดีครับ